สวัสดีค่ะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังนำเรื่องราวของงานบุญ ปั่นด้ายสายบุญจุลกฐินถิ่นเมืองน่าน งานบุญจุลกฐินปี 2555 ก็ถือว่าเป็นการจัดขึ้นครั้งแรกของวัดพระธาตุช้างคำวรวิหาร โดยดำริของพระธรรมมังคลาจารย์ หรือหลวงปู่ทองสิริมังคโล พระวิปัสสนาจารย์ เจ้าอาวาสวัดศรีจอมทองวรวิหาร อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่จะรื้อฟื้นประเพณีให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นรูปแบบของงานบุญที่เริ่มจะลืมเลือนไปนะคะ แล้วก็แสวงหาปัจจัยเป็นทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุช้างคำวรวิหาร สาขาหนองเจริญ จังหวัดน่านค่ะ ในช่วงเย็นของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2555 สายบุญทั่วทุกสารทิศทยอยเดินทางมายังบริเวณงาน ความมืดเริ่มโรยตัวเข้ามา แสงไฟเริ่มฉายแสงตัดกับพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์สีทองเหลืองอลาม ณ วัดพระธาตุช้างคำวรวิหาร ช่างงดงาม ช่วยให้บรรยากาศของงานสว่างไสวไปด้วยค่ะ พิธีการต่างๆเริ่มต้นขึ้นด้วยการแสดง ฟ้อนรำ ฟ้อนเชิง และก็ชมการแสดงของแมงโตที่ถือว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่อยู่ใกล้กับสวรรค์ เป็นการเชื่อมศาสนาให้เข้าถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสามารถพบเห็นเจ้าแมงโตนี้ได้ในงานบุญสำคัญๆเท่านั้นนะคะ นี่เป็นต้นฝ้ายที่ปลูกไว้ตั้งแต่วันที่ 5 เดือน 5 ปี 2555 ค่ะ ออกดอกออกผลบานสะพรั่ง และจะสามารถเก็บมาเป็นวัตถุดิบในการถักทอเป็นผ้าไตรจีวรต่อไปค่ะ พิธีสำคัญการเก็บฝ้ายก็เริ่มต้นขึ้น โดยมีสายบุญเป็นตัวแทนเก็บฝ้าย พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมกันเก็บฝ้ายในครั้งนี้ค่ะ
ตื่นเต้นพูดไม่ออกเลยค่ะ รู้สึกปิติมากเลยค่ะ โอ้ขนลุก
คนละดอกสองดอก เผื่อจะได้ร่วมกันสามารถที่ ให้ได้นะแมงโตออกมาอีกแล้วตอนนี้
ผู้มันห่างกว้างกลาง เก็บฝ้ายเสร็จแล้ว คุณหญิงสุภัทรา ตันติพิพัฒน์พงศ์ได้เป็นประธานฝ่ายคฤหาสน์เปิดห่วงทอผ้าค่ะ วินาทีนี้ก็ถึงเวลาของกระบวนการทอผ้าแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่การหีบฝ้ายนำเมล็ดออก นำฝ้ายไปตีให้ฟู ม้วนฝ้าย อย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ การปั่นด้ายดูวิธีการทำเหมือนง่ายๆนะคะ แต่หลายท่านได้ลองทำบ้างแล้ว ก็ต้องบอกว่ายากค่ะ ต้องอาศัยความชำนาญและสั่งสมประสบการณ์ การฝึกมาพอสมควร เพราะมือทั้งสองข้างจะต้องสัมพันธ์กันค่ะ
โอ้โหมันไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย มันจะได้ผ้าผืนหนึ่งเนาะ
ต้องขยี้ฝ้ายให้มันฟูๆค่ะ ธุรกิจจะได้รุ่งเรืองฟูๆเหมือนฝ้ายที่เราทำ
วัดเป็นดัง
สำเร็จดีเจ้าไม่กินหน้าลีจะล่อไฟ ก่อน
การทอนะคะ แต่ละท่านก็ลงมือร่วมแรงกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
อาตมามีความปลื้มปิติที่ญาติโยมทั้งหลาย ช่วยกันคนละไม้ละมือเพื่อจะให้การทอผ้าในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นี้คือ ที่อาตมาพูดอยู่เสมอว่าแรงศรัทธาและความสมัครสมานสามัคคีในของญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายขอเจริญพร
เสร็จจากการทอแล้วนะคะ ได้ยินเสียงโขกดังแว่วเริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ กระบวนการตำแหลก แต่เป็นการตำขมิ้นสดๆ เพื่อนำมาใช้ย้อมผ้าให้เป็นสีเหลืองค่ะตำเสร็จก็นำขมิ้นไปต้ม แล้วก็นำผ้าขาวที่ถักทอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงไปย้อมให้สีของขมิ้นผสมเข้ากับผ้าขาวจนทั่วผืนค่ะ จากนั้นก็นำไปตากให้แห้ง ก็สำเร็จขั้นตอนของการทำผ้าจุลกฐินแล้วล่ะค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน 2555 พุทธศาสนิกชนมารวมตัวกันณบริเวณพิธีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน เพื่อร่วมพิธีอัญเชิญผ้าจุลกฐิน โดยมีพระธรรมมังคลาจารย์ หลวงปู่ทองสิริมังคโร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมขบวนอัญเชิญผ้าจุลกฐิน ไปทอดยังสำนักปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร สาขาหนองเจริญ ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากตัวเมืองประมาณ 9 กิโลเมตรค่ะ
กันไฟเหียก่อน
ภายในศาลาของสำนักปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารสาขาหนองเจริญพุทธศาสนิกชนต่างพร้อมใจกันเดินทางมาร่วมพิธีอย่างมากมายที่จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันกับการทอดผ้าจุลกฐินที่ทำกันอย่างเร่งด่วนในตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ดำเนินไปแต่ละขั้นตอนโดยมีคุณหญิงสุภัทราตันติพิพัฒน์พงศ์และต้นสายบุญร่วมกันถวายผ้ากฐินในครั้งนี้พร้อมทั้งรับศีลรับพรอิ่มเอมใจกันทั่วๆค่ะ
การที่
โหลโหล1 2 3
พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้
โหล1 2 3 โหล1 2 3
ถ้าหากว่าเราไม่ ส่งเสริมพระบัญญัตินี้ พระบัญญัติก็จะได้เป็นหมันไป เพราะฉะนั้น คณะสงฆ์และคณะญาติโยม ได้ อุปถัมภ์พระพุทธประสงค์ของพระองค์ ที่ตรัส กฐินให้แก่หมู่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายได้รับสิทธิ์จากพระวินัย ขออนุโมทนา กับ ท่านคณะสงฆ์ จังหวัดน่าน อันมีท่านเจ้าคณะจังหวัดเป็นต้นเป็นประธานและ ศรัทธาญาติโยมก็อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ขอให้ท่านได้พ้นจากทุกข์พ้นจากภัยพ้นจากโรค ขอบุญกุศลนี้จงเป็นภาวะปัจจัย ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเวลาอันเร็ววัน ด้วยกันทุกท่านและทุกคนเทอญ
กลางหูกเหียก่อน
ปั่นได้สายบุญจุลกฐินถิ่นเมืองน่านสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีของทุกฝ่ายที่มีจิตมุ่งไปทางเดียวกันดังนั้นโบราณจึงถือว่าการทำจุลกฐินมีอานิสงส์มากเพราะต้องใช้ความอุตสาหะความพยายามซึ่งปัจจุบันการทำจุลกฐินเราจะพบเห็นได้ทางภาคเหนือและภาคอีสานเท่านั้นค่ะและในแต่ละครั้งก็จะมีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากเหมือนเช่นครั้งนี้ค่ะ
เพราะจะได้สืบสาน คน รุ่นเก่า ถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ที่มาช่วยงานในตรงนี้ได้ศึกษาไป และอนาคตภายหน้ามาคนเราทุกคนมันก็คือตายเนาะ อาจจะได้สืบทอดกันไปในตรงนี้และอาตมาก็คิดว่าถ้าตรงนี้ปีนี้ถือว่าเราทำรื้อฟื้นขึ้นมาเป็นปีแรกและปีต่อๆไป ก็จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพื่อจะได้สืบสานวัฒนธรรมตรงนี้ไว้
เจ้าหวีเขาอ
หากใครพลาดปีนี้นะคะ ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังที่นำเรื่องราวของงานบุญมาฝากทุกๆท่านค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเวลา 4:30 น.สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วสวัสดีค่ะ
อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง